สมบูรณ์หรือผู้การเต๋อครับว่าที่ผู้สมัครสสหนองคายเขต1พรรคภูมิใจไทยครับผมย้ายเข้ามารับราชการที่จังหวัดหนองคายเมื่อปี 2553 ในตำแหน่งผู้กำกับเมืองหนองคายครับผมอยู่หนองคายมาทั้งหมดรวมทั้งหมด 16 ปีนะครับติดต่อกันในตำแหน่งรองผู้การแล้วก็ผู้การนะครับผม ย้ายมาสร้างหลายอย่างครับสร้างโรงพักเมืองหนองคายใหม่สร้างสนามฟุตบอลลือสมบูรณ์และสนามยิงปืนของภูธรจังหวัดหนองคายจนกระทั่งผมตำแหน่งสูงขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการระหว่างที่ตำแหน่งรองผู้บัญชาการผมไปตรวจราชการตามจังหวัดต่างๆผมไปตรวจราชการที่นครพนมผมตกใจครับว่านครพนมพัฒนาเมืองไปได้ไกลมากไกลกว่าหนองคายหลายช่วงตัวแม้กระทั่งปัจจุบันนครพนมมีชิงช้าสวรรค์ยักษ์มีพญานาคซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอ่ยหนองคายต้องพญานาคครับแต่ปัจจุบันพี่น้องชาวบ้านไปกราบไหว้บูชาที่จังหวัดนครพนมซึ่งผมรู้สึกว่าหนองคายต้องเป็นที่ตำนานของพญานาคผมคิดอยู่ตลอดว่าทำไมหนองคายบ้านผมไม่พัฒนาเหมือนจังหวัดเพื่อนบ้านตอนนั้นนะครับจนกระทั่งขับรถกลับครับผ่านทางจังหวัดบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเกิดหลังเรานะครับแยกจากเราไป 14 ปีปัจจุบันบึงกาฬเนี่ยพัฒนาไปอย่าเอาหนองคายไปเทียบกับบึงกาฬครับตอนนี้บึงกาฬมีสะพานข้ามไทยลาวใหญ่มากรับน้ำหนักสินค้าได้สูงมากนะครับ ถมโขงออกไปสร้างแลนด์มาร์คกำลังจะสร้างหอชมเมืองถนน6เลนอย่างดีและอีก3 ปีจะมีสนามบินบึงกาฬและพอเสร็จจากบึงกาฬนะครับก็ขับรถกลับบ้านที่หนองคายผมคิดอยู่เสมอว่าหนองคายเรามันต้องมีการพัฒนาปัจจุบันผมยศพลตำรวจโทตำแหน่งเป็นหัวหน้าจเรตำรวจนะครับผมคิดว่าถ้าผมรับราชการต่อไปก็สุขสบายดีแต่ผมถามตัวเองตลอดว่าผมจะอยู่กับหนองคายในสภาพแบบนี้หรือผมถามตัวเองมาเสมอผมคิดว่ามันจำเป็นแล้วที่ผมจะต้องเป็นตัวจักรคนหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดหนองคายให้เป็นรูปธรรมให้อย่างน้อยใกล้เคียงกับจังหวัดเพื่อนบ้านปัจจุบันหนองคายบ้านผมกลายเป็นเมืองผ่านครับเคยได้ยินไหมครับเวียงจันทร์อุดรอุดรเวียงจันทร์ผมคิดอยู่เสมอว่าทำไมเขาไม่มาเที่ยวหนองคายทำไมไม่มานอนหนองคายมาใช้จ่ายที่หนองคายทำไมเราถึงปล่อยให้หนองคายเป็นเมืองผ่านอยู่อย่างนี้เรามีศักยภาพเยอะนะเราเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่อยู่ตรงข้ามเมืองหลวงของประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวมีทั้งคนลาวและคนจีนเรามีศักยภาพเยอะแต่ปัจจุบันหนองคายเราเงียบมากคนไม่คิดจะมาเที่ยวเลยหรือไม่มาผ่อนเลยการใช้จ่ายในหนองคายเราถือว่าน้อยมากเงียบมากครับเราจะต้องสร้างบ้านแปลงเมืองให้มีจุดขายให้คนมาเที่ยวเราน่าจะมีหอชมเมืองนะฮะเหมือนร้อยเอ็ดเราน่าจะพัฒนา sightseeing ทางเดินริมโขง ให้สวยงามเหมือนจังหวัดเพื่อนบ้าน โครงสร้างพื้นฐานของพี่น้องที่อยู่ตามท้องถิ่นก็เช่นเดียวกัน ผมต้องทำครับ ลงไปดูแก้ไขน้ำไฟทาง ผมคิดอยู่ในใจเสมอครับ ผมเลยตัดสินใจว่าผม ลาออกครับ ลาออกจากราชการแล้วก็มาลงสมัครสสเพื่อมาสร้างบ้านแปลงเมือง เพื่อมาผลักดันงบประมาณ พัฒนาจังหวัดหนองคายในภาพรวม และปัญหาพื้นฐานท้องถิ่นก็จะแก้ไขให้ดีที่สุดครับพี่น้องครับ ให้โอกาสผม ผมให้โอกาสตัวเองแค่ 4 ปี เมื่อพี่น้องเลือกผมมาเป็นสสภายใน 4 ปี ถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะพิจารณาตัวเองครับ จะไม่มี 4 ปีอีกต่อไปของผม ผมยืนยันกับพี่น้องว่า ผมไม่ใช่นักการเมือง ผมตั้งใจมาเป็นสสเพื่อแก้ปัญหาเพื่อมาพัฒนาให้จังหวัดหนองคาย ผมย้ำอีกทีว่าถ้า 4 ปีของผมไม่สามารถที่จะผลักดันงบประมาณ ไม่สามารถที่จะมาสร้างบ้านแปลงเมืองหนองคาย ให้เป็นรูปธรรมเห็นหน้าเห็นหลังจะไม่มี 4 ปีต่อไปของผมครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวีดิทัศน์นี้นะครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ สุดยอดเลยนะครับ
ถามพ่อแม่พี่น้องป๊อกมักบ่ครับ
มาบ่ครับ
เอาบ่ครับ
เอา
ถ้าเอาถ้าชอบขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้สมัคร นะผู้สมัคร
ขอเสียงตบมือดังๆสุดยอดเลย สวัสดีครับ ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ท่านมาให้กำลังใจพี่เต๋อด้วยนะครับ ท่านนายกเหล่าตังคำครับ ท่าน ทินวัฒน์ผาทองครับ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ